สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาในคลิปแรนดอมที่ว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูเลย อืม แม่หมอว่า ความรู้สึกนี้มัน มันแบบ คือสำหรับเขานะ แม่หมอว่า เขาก็ยังยังหึงยังหวงยังยังอยากมีคุณอยู่เลย แม่ว่าแม่หมอว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆดูสิ อืม ทั้งคุณและเขาเนาะ อืม อยาก อยากเก็บไว้ทั้งหมดเลยอะเนาะ มันเป็น ถ้าเป็นความคิดของคุณ คุณก็กำลังชั่งใจอยู่เนาะ ว่า ว่าจะเอายังไงดีตอนนี้ อืม จะเลิกก็ไม่ได้ คือถ้าจะเลิกก็ยัง ก็ยังหวงอยู่ ก็ยัง ก็ยังรักอยู่อ่ะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเขาเหมือนกันนะ เออ คุณสองคนแม่หมอว่ายัง ยังกอดเก็บความรู้สึกนี้อยู่เลยอ่ะ ยัง ยัง ยังใจจริงลึกๆนะ แม่หมอว่าก็ยังไม่อยากจบหรอก ดูสิ กอดไว้แน่นเชียว นะ ความรู้สึกนี้มัน มันยังเลิกไม่ได้อะ แม่หมอว่านะ มันยัง คือต้อง ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนเดินออกมาเองอะ แต่ถ้าจะให้ แต่ถ้าจะให้เขาเป็นฝ่ายไป เขาก็ไม่ไปหรอกนะ แม่หมอว่านะ เออ ความสัมพันธ์นี่มันยัง มันทั้งคุณและเขาอะ ยัง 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 ยังเก็บกันไว้ในใจเลย ยัง ยังคิดถึงอยู่เลยอะ แม่หมอว่านะ อืม แต่สำหรับใครบางคนก็กำลังชั่งใจอยู่ว่า จะเอายังไงดีตอนนี้นะ อืม แต่แม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้ก็ยัง ยังหึงยังหวงยังอยาก ยังอยากเก็บไว้อะ สำหรับใครบางคนอะ ยังอยากเก็บไว้ในสต็อกอะ ถึงจะมี คนของตัวเองอยู่แล้วก็อยากจะเก็บคนนี้ไว้อีกอะ ดูสิ คนในใจก็มี คนในหัวก็มี <laughs> แม่หมอว่าต้องเป็นความรักที่เป็นคนแบบมีเจ้าของมาชอบกันแน่เลยดูสิ คนในใจก็มีคน โอ้ย คนเข้าหาเยอะแน่ๆเลยอ่ะ อืม อาจจะแบบค่อนข้างมีฐานะด้วยนะแม่หมอว่านะ เออ คนคนนี้น่าจะชอบความมั่นคงทั้งคุณและเขาก็ได้เวลารักใครนี่แบบจริงจังมากๆเลยนะ อืม เวลารักใครนี่อยากจะเอามาเป็นเจ้าของอยากมา อยากครอบครองอ่ะเพื่อนๆเนาะอืม เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะเออถ้าได้รักใครนี่รักจริงเป็นคนขี้หึงขี้หวง อืมตอนนี้แม่หมอว่าทั้งคุณและเขาอะต่างคนต่างต่างต่างชั่งใจว่าจะเอายังไงแต่แต่แม่หมอว่า ทั้งคุณและเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันนะอืมถึงจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วก็อยากจะเก็บคุณไว้อะ ดูสิไม่ปล่อยนะเพื่อนๆจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เนี่ย อืม มันมีการรอเนาะเพื่อนๆเนาะมันมีการรอการติดต่อสื่อสารมาน่ะ อืมคุณสองคนสำหรับใครบางคนก็อาจจะห่างกันไปเลยก็ได้เนาะอาจจะห่างไกลอาจจะ อืมอาจจะไม่ได้พูดคุยกันระยะหนึ่งแล้วอ่ะต่างคนต่าง ต่างคนต่างนิ่งอ่ะเพื่อนๆเนาะต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างรอ อืมดูสิแต่สำหรับใครบางคนที่เริ่มต้นคุยกัน แม่หมอว่าเขาก็ คือมัน คนคนนี้เขาก็ดูดีนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย บางคนอาจจะเป็นแบบเจ้าของกิจการก็ได้เป็นระดับหัวหน้าก็ได้เป็นคนแบบทำงานเก่งก็ได้เนาะเป็นคนจริงจังเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดแต่จริงจังนะคนคนนี้เอาจริงแม่หมอว่า คือ ในหัวข้อจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันมันยังมีการรอการรอพูดคุยอยู่เลยอ่ะเพื่อนๆเนาะอาจจะเนี่ย อาจจะต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างรอสำหรับบางคนที่เริ่มพูดคุยกันแม่หมอว่าก็ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้เนาะอืมสำหรับใครบางคนก็ สำหรับใครบางคนก็อยากจะไปคิดคิดนะอยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วอยากจะไป อยากจะไป move on แล้วอ่ะอืมหรือไม่บางคนก็พยายามที่จะไปคุยกับคนใหม่ๆแล้วอ่ะ เนาะพยายามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่พยายามที่จะไปพูดไปคุยกับคนใหม่ๆแล้ว แต่แต่ในใจลึกๆก็ยังรออ่ะ อืมถึงจะไปคุยกับใคร ใหม่แค่ไหนถึงจะไปเจอใคร อะไรยังไงเงี้ยก็ ก็ไม่เหมือนคนนี้อะแม่หมอว่านะเออ เนี่ยก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงถึงเนี่ย สำหรับใครบางคนก็อาจจะมีการไปเริ่มต้น คุยกับคนใหม่ๆแล้วแต่ก็ในใจลึกๆก็ยังรออยู่นะว่า ว่าเขาจะกลับมาอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม เนี่ย สำหรับใครบางคนที่เริ่มพูดคุยกันแม่หมอว่าคนคนนี้เขาก็จริงจังนะอืมคนคนนี้เขาก็เอาจริงนะ แต่อาจจะเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นสำหรับเขาเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเขาคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้เนาะต้องปรับตัวนะ เออคุณกับเขาอ่ะ ถ้าจะ ถ้าจะอยู่ต่อหรือคุยกันต่อแม่หมอว่าต้องปรับตัวเข้าหากันนะเออมันเป็นความต่างอะเนาะเพื่อนๆเนาะดูสิอืมมันเป็นรูปกิ้งก่าแม่หมอว่าต้องมีอะไรที่ อืมถ้าจะคุยกันถ้าจะคบกันต่อแม่หมอว่า ต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะเลยอะเนาะ คือมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเขาด้วยหรือคุณด้วยเนาะเนี่ยเป็นความต่างกันด้วยนะต้องปรับตัวเข้าหากัน อืม คุณสองคนถ้าจะคบกันไปต่อแม่หมอว่าต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะเลยอ่ะอาจจะเป็นความต่างกันเยอะมากๆอืม เนี่ย เป็นความต่างวัยด้วยนะคะเพื่อนๆต่างกันด้วยวัยต่างกันด้วยฐานะอะไรหลายๆอย่างนะ อืมอาจจะมี อืม อาจจะมีใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะมาชอบมาชอบมาชอบคุณนะเออ เขาคนนี้เขาก็เขาก็แม่หมอว่าเขาก็น่าอาจอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าก็ต่างฐานะกับคุณต่างวัยกับคุณมากๆเลยนะแม่หมอว่านะ เนี่ยตอนนี้เขาก็ เขาก็อยากอยู่กับครอบครัวเขาเขาก็อยากสร้างฐานะให้ครอบครัวเขามั่นคงนั่นแหละเพื่อนๆอาจจะเป็นเพื่อนๆด้วยก็ได้เนาะ อยากอยากหันกลับมาโฟกัสที่ครอบครัวอยากอยู่ที่ครอบครัวอยาก อยากให้ครอบครัวมีความสุขอ่ะเนาะเพื่อนๆเนาะอืม หรือสำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วแม่หมอว่าก็ ก็อยากจะ ก็อยากจะ อยากจะให้มัน อยากจะให้ครอบครัวมันมั่นคงกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยเนาะอยากดูแลครอบครัวให้ดีอะไรประมาณเนี้ย เออมันเป็นไพ่ของ ไพ่ของคนมีครอบครัวมาชอบกันด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยอืม ต่างฐานะต่างวัยกันน่ะแม่หมอว่านะอืมคนคนนี้ตอนนี้เขาก็อยู่กับครอบครัวเขาแหละเพื่อนๆเนาะ อืมเขาก็โคเขาเขาก็โฟกัสที่งานโฟกัสที่ครอบครัว นะอืม อืม แม่หมอว่าความสัมพันธ์อ่ะมันยังนิ่งเนาะอืม อาจจะต่างคนต่าง อาจจะต่างคนต่างมีภาระอาจจะต่างคน ต่างคิดที่จะสร้างครอบครัวคิดที่จะสร้างฐานะ เออ เนาะแม่หมอว่านะอืมสำหรับเขาเขาก็คิดเรื่องเงินหรือคิดเรื่องสร้างฐานะหรือใครที่เพิ่งคบกันก็อยากจะแบบสร้างฐานะร่วมกัน อืม อยากให้มัน ความสัมพันธ์นี้เออแม่หมอเห็นความมั่นคงหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะ อืม คนคนนี้เขาก็เขาก็เป็นคนขยันนะท่านอาจจะเป็นคุณก็ได้นะเนี่ย อืมอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้อ่ะเพื่อนๆดูสิ อืมคนคนนี้คิดแต่เรื่องงานคิดแต่เรื่องเงินในหัวเขามีแต่เงินอ่ะเพื่อนๆนะดูสิ อืมเขาอยาก ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มเขาก็อยากพัฒนานะดูสิ มันมันไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะแม่หมอว่านะเออ เป็นไปได้ในใจเขาก็อยากจะมาหาคุณทุกวันอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะ เอออยากมีคุณเป็นคนสำคัญของเขาอ่ะดูสิเพื่อนๆอยากอยู่เป็นครอบครัวกันแล้วอ่ะนะแม่หมอว่า อืมสำหรับคนที่เป็นโสดแม่หมอว่าคนคนนี้เอาจริงนะเนี่ยเขาต้องการเขาต้องการคบแบบสร้างครอบครัวมีลูกเลยอ่ะเพื่อนๆนะ แต่ก็ดูด้วยบางทีมันมีไพ่คนมีครอบครัวไม่ชอบด้วยนะอืม เนี่ย ความสัมพันธ์ตอนนี้แม่หมอว่ามันมันนิ่งมันช้ามากเลยอ่ะ มันไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะอืม อาจจะมีใครบางคนที่ไม่ได้โฟกัส เรื่องความรักด้วยอ่ะเขาโฟกัสที่งานที่เงินที่ครอบครัวเขามากกว่านะคะเพื่อนๆอืม อ่ะแล้วขอไพ่สรุปจะไปต่อ หรือพอแค่นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อืม <laughs> แม่หมอว่า คือความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบอ่ะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอว่า มันได้ไปต่อนะถ้าคุณอยากจะไปต่อดูสิ อืมกลับมาง้อกันอ่ะกลับมาขอโอกาสอ่ะกลับมายื่นไมตรีอีกแล้วดูสิ อืม แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะ ให้โอกาสเขาด้วยดูสิ อืมเขามายื่นโอกาสยื่นข้อเสนอให้อ่ะเพื่อนๆดูสิ อืม เป็นรักต่างวัยด้วยสำหรับใครบางคนอ่ะอืมดูสิ แม่หมอว่าได้ไปต่อนะเพื่อนๆยังไม่จบดูสิ มีการมาง้อมีการมาขอคืนดีมีการมาพูดมาคุยมีการอืม เนี่ยสำหรับใครบางคนอาจจะแบบ มีอะไรเวลาเจอกันนี่อาจจะมีของของของฝากมาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาอยากมาง้อเพื่อนๆเนาะเขาอยากมี เอออยากดูแลเลยแหละเพื่อนๆดูสิ อืม อาจจะมีคนที่แบบ มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะมาขอโอกาสดูสิมาขอโอกาสมายื่นไมตรีให้ อืมแล้วแล้วแม่หมอดูแล้วคุณก็มีแววที่จะที่จะคืนดีกับเขาด้วยอ่ะเออ นะอืม เนี่ยถึงไม่ได้ถึงไม่ได้คบแต่เขาก็อยากเป็นแฟนกับเพื่อนๆแหละอยากดูแลแหละอืม แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ ก็ยังอยากก็ยังอยากเป็นมิตรอยากเป็น คืออยากเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอยู่อ่ะแม่หมอว่านะ อืมก็ไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะตัดอยากจะขาดอะไรนะอืม แม่หมอว่ายังได้ไปต่อนะถึงไม่ได้ เป็นแฟนก็ได้ก็ยังคุยกันแบบมิตรแบบเพื่อนอยู่นะเพื่อนๆดูสิยังยังมีไมตรีต่อกัน นะ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกเขานะ อืม ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ โอ้โห อืม อือหือ เนี่ยแม่หมอว่านะ ความรู้สึกเขาตอนนี้เขาพยายามทำใจมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆเนาะ อืมคุณสองคนนี่อาจจะมีเรื่องที่กระทบกระทั่งกันมีเรื่อง มีเรื่องที่เป็นแบบ จบกันแบบบางคนจบกันรุนแรงด้วยบางคนแบบจบกันแบบกระทันหันเนาะเขาก็อยากจะมาแบบ เออ เนี่ย อยากจะส่งข้อความอยากจะมาหานะคะเพื่อนๆเนี่ยสำหรับใครบางคนน่ะความรู้สึกเขาอ่ะเขาอยากมาหาเพื่อนๆนะมันเป็นพลังงานของคนเก่าคนไกลด้วยคนต่างวัยด้วยเนาะ อืมเนี่ย ตอนนี้ความรู้สึกเขาแบบอุ้ยเขาพยายามข่มจิตข่มใจมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ พยายามทำใจอ่ะพยายามแบบ สำหรับใครบางคนก็พยายามทำสมาธิก็ได้เนาะสำหรับบางคนก็มีรอยสักด้วยดูสิพยายามทำใจ สำหรับใครบางคนก็สายมูด้วยนะเนี่ยเอา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นำทางแบบพยายามทำใจเนี่ยพยายามไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอืม Knight of Cup โอ้ยเขาพยายามอยากจะมาหาคุณ อืม อยากจะมาง้อคุณแต่ก็พยายามทำใจ พยายามหาวิธีอยู่ว่าจะเอายังไง พยายามคิดไม่ให้คิดถึงคุณ โอ้ ความรู้สึกเขาแบบหักห้ามใจมากๆเลยเพื่อนๆ เนาะ แต่แม่หมอว่า ยังไงเขาก็มาหาคุณอยู่ดีนะ ถึงเขาจะทำใจแค่ไหนดูสิ อืม <laughs> ดูสิ อาจจะแบบปุ๊บปั๊บมาเลยก็ได้ ตัดสินใจมาเลยคุณสองคนนี่แบบอาจจะทะเลาะกันก็ได้เนาะ แต่แม่หมอว่ายังไม่จบกันนะคะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวก็มาหาตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะ อืม ค่ะ ก็ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็แม่หมอว่ายังได้ไปต่อนะคะ เนาะ อันนี้ก็ วันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ